อันนี้เป็นเฮือนคน แดดบด โอ้มากระบุกเจ้าผ้ามากระบุก
ลาย
นี่
มันมีลายแบบลายได้ตำไอ้ฟ้าสารฟ้าไก่
เฮือนซานบ้านซ่องกับเจ้าเนาะ เดี๋ยวเราสิขึ้นไป ยามหลังนี้เบิ่ง
ตาเนี่ยบ่ตา ตาสไลด์
นี่เป็นฝาเฮือน ที่เอาไม้สาน
ไม่เหี้ย
ซากกับเจ้าห้อยไว้เลยนะ โอ้อากาศค่อนข้างหนาวนะท่านผู้ชมมันเนี่ย ก็เงินซานแบบโบราณเลย อันนี้ก็เงินคนคือกัน ตัวนี้อันนี้เงินเนาะ อันนี้เป็นเล้าเข้านะตัวนี้เนาะ เล้าเข้า อันนี้เป็นบ้านสกีในนะท่านผู้ชม มีบ้านนอกบ้านใน บ้านในนี่ก็ประมาณ10หลังคาเนาะ ไอ้จ้อย
นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ บ่หลาย
เห่าดีขนาด โอ้กระเจ้า ใส่โซลาร์เซลล์ได้เนาะ
บางส่วนนะยะ ครับบ่ ตะบืนบ่ตามสไลด์บ่ เมื่อมบ่ ใช่ต้นนึงเรียกว่าไง ต้นเนาะ
น้อยจ้อยเราขึ้นไปทักทายสบายดีให้เรา
โอ้
<laughs>
เจ้า
สัมภาษณ์ท่าเด้อ
บ่ไป ขึ้นมาเบิ่ง เป็นทานบันตอง
เออ เงินซานบ้านซ่องกับเจ้าเนาะ เดี๋ยวเราสิขึ้นไป ยามหลังนี้เบิ่ง
ยาว มูลทายดี มีควยบรูให้สนองให้ตานี่แหละอันนี้แหละ
จะได้ เฮ็ดหยังเนี่ยหยังอยู่
อยู่เฮือนเนาะช่วงนี้ก็บ่ได้ไปทางใด
เฮ็ดหน้าบ่สัมภาษณ์เพิ่นบ่ดู
ตะเนี่ยบ่ตะ ตาสไล
โอ้เนี่ยยัง
เฮ็ดไร่อยู่เฮ็ดนาก็นาบ่หลาย
อ๋อ
เฮ็ดไร่แน่เฮ็ดนาแน่ปนกัน บ่ได้เข้าปนกัน หมดปีนะกระสอบ เขาอันนั้น
ข้าวเปลือกบ่
ข้าวเปลือกข้าวไร่ข้าวนา
เดี๋ยวพ่อ <laughs> อุปกรณ์ตามเขา
ตะบึนกลอกดอยบ่
กลอđâu lo tay rồi
ดอยตี
นี่นั่นนี่กกอย่างนี่
ทำไรในตะบึนกลอกบ่
ไอ้จ้อย
ฮะ
ปืน
กกอย่างนี่ นี่นะ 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 ใบใหญ่ๆเนาะ ต้นยังไง
รู้จักชื่อเพิ่นก็
เอามาปลูกบ่หรือว่ามันขึ้นเองเนี่ย
เอาตังดินแสดง
อันนี้เพิ่นเอามาปลูก
ยาวเท่นะ
จักต้นอย่างเนาะนี่เพิ่นก็บ่ฮู้ชื่อคือกันแต่ว่าเพิ่นเอามาปลูกไว้ การมันใหญ่ใหญ่
แข็งเนาะ
เนี่ย
ตรงนี้นะ บื้นมันจิต อ้าววินสกีนายนะ บื้นตะบื้น อ้าว
ปอน
ใกล้หกลังประมาณนั้นแหละ
หกหลัง
เนี่ยสักตำเข่านี่พูดแล้วว่าเฮ็ดมาจากไม้
ไม่
ไม้กระบอก
เออ
ไม้กระบอกมันแข็งเด้
สีคือกันหมดเลยเนาะ ไปเฮาถ่ายวิดีโอแล้วเอามาเฮาจังถ่ายรูปหมด
โยบักนะคือส่ง
ปอดยันได้กล้ามแขนขนาดเลยต่ำแล้ว
ต่ำกล้ามแขน ค่อยบ่ต้องกินยาเลยนะ
เอ้
นี่ก็เฮือนเพิ่น ถ้าคุณเล่าเขาได้แต่ผมมันเป็นคน
ลายมันคักนอกกับเจ้าสารฝากระตัดนะ
มีลาย
นี่
มันมีลายแบบลายได้ทำไอ้ฟ้าสารฟ้าไอ้
นี่นั่นนี่ ฝากระเจ้าสารนี่ลายนี่นะคักนะ นี่เป็นฝาเฮือน ที่เอาไม้สาร
ไม่เหี้ยเอามาสารนี่จ้ะ
นี่ ลายนี้สิบ่หัวปานใดเนาะ
โอ้โห
ลายนี้อีกลายหนึงนี่ลายหนึง แบบดั้งเดิมเลยนะเนาะ
ดังเดิมเก่าเลยนะ
โบราณ แบบโบราณเลยนะเนาะ นี่บ่อนตำเข้าเลย ซากกับเจ้าห้อยไว้เลยนะ อันนี้คกตำเข้า อันนี้เป็นซากตำเข้า นี่ท่านผู้ชมสังเกตเบิ่ง ลายฝากระตาด ฝาเฮือนนี่ จะเป็นลวดลายที่แบบ แตกต่างจาก ทางอื่นเนาะ โอ้อากาศค่อนข้างหนาวท่านผู้ชมมื้อนี้ หนาวเดือน4บ่เคยเห็นจักเทื่อ หนาวลมเดือนเมษา
เอ๊ะหกสามตั้งแต่นี้
เด้ บุตรแต่คกแต่สร้างดอกแถวนะ เด้
นี่ก็เฮือนคน
เฮือนซานบ้านบ่อนยังเป็น แบบโบราณอยู่นะท่านผู้ชม
อาวุธหากินนี่ เราจัดไว้เลยนะ
<laughs> มักรุ่นใดเลือกเอาเลยเนาะ
แถมฝนไว้อย่างดีเรียบร้อยนะเลือกเตรียมใส่งานอย่างนี้
เด้กระเจ้า
ได้
กระเจ้าเฮ็ดหยัง
น่าจะปลูกยังสักอย่างแล้ว
แดดบด โอ้มากระบุกเจ้าผ้ามากระบุก
บุกมันบุกมัน
ที่ นี่นะก็เฮือนซานแบบโบราณเลย
ตั้งแต่สมัย
นี่เป็นเฮือนแบบดังเดิมโบราณเลยท่านผู้ชม หาเบิ่งได้ยากแล้วเนาะท่านผู้ชม นี่เนาะ ไปเดี๋ยวเราสิถ่ายกลับออกไป ทางนี้ อันนี้ก็เฮือนคนคือกันนะท่านผู้ชม อันนี้ก็เฮือนคนคือกัน ลมหนาวหลาย เจออีกแล้วเนาะคกตำเข้า
ขี่รถหนาวเนาะ
ทีมงานได้หมดสภาพคนมือ
หมดสภาพเลย
ทีมงาน
หาก็ได้บ้านเดียวหมดสภาพเลย
ทีมงานมือ
ทีมงานชนบท
มีไหว
อันนั้นเป็นเล้าเข้าบ่ตัวนั้น
ทางนั้นเราเขา
น้ำ
ตัวนี้เราเพื่อนแล้วเด็ก
ตัวนี้อันนี้เฮือนเนาะ
มีลูกน้อยครับ
โอ้ อันนี้เป็นเล้าเข้านะตัวนี้เนาะ เล้าเข้าเขาเจ้ามุงด้วย ไม้ด้วยนะ หลังคามุงด้วยไม้ อันนี้เป็นเฮือนคน นะโอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิป การมาเยี่ยมชมบ้านสกีก็ถือว่า มาฮอดตอนท้ายแล้วเนาะ แต่ว่าสิขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ฝากท่านผู้ชมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานแล้วก็ฝากติดตามช่องของไอ้จ้อย
จอย
บ่าวเล่า เข้าไปกดติดตามให้เพื่อนหลายๆเนี่ยคอมเมนต์เพื่อนเนี่ยเด้อว่าตามมาจากคลิปนี้
ให้กำลังใจ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนเพื่อนก็เฮ็ดแนววิถีชีวิตคือกันเนาะ อันนี้เป็น คกต่ำเข้าได้เลยเนาะจบคลิปอยู่นี่เลย แต่ว่าไม้เฮ็ดสร้างนี่ไม้บกเนาะ
ไม่บก
ไม้บกมันจังแข็งเพิ่นว่า นี่ไม้บก
เนื้อดี
อันนี้ก็ไม้บกคือกันบ่เนี่ย
แม่นแม่นแม่น
โอ้
เด้ผ่านการเจาะ
ถือว่าผ่านการใช้งานมา จนเกลี้ยงเลยนี่เนาะ ต่ำจนเกลี้ยงเลยเนาะ
หลายปีเลยเด้อ
สุดยอด เบิ่งซากนี่เสียดายว่าตอนนี้เฮามาบ่ถึกยามเพิ่นตำเข้า
ช่วงเช้าเนาะ
ยามเที่ยงนี่ ตอนบ่ายๆเนาะเพิ่นตำเนาะ
บ๊ายบาย
บ่ายๆเพิ่นตำเข้า แต่ว่าก็ จบไว้เพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบใจท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ขอบใจหลายๆเจอกันคลิปหน้าโอเค ตอนนี้เราก็กลับออกมาจาก บันไดท่านผู้ชม ออกมาสู่บ้านสกีนอก เดี๋ยวทางทีมงานของเราสิเดินทางไป เยี่ยมยามบ้านอื่นต่อนะ ท่านผู้ชม สำหรับคลิป เยี่ยมชมบ้านสกีก็ แต่ว่าขอจบไว้เพียงเท่านี้ท่านผู้ชม ขอบใจท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามาติดตามคลิป ฝากท่านผู้ชมเข้าไป กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานเนาะท่านผู้ชมเนาะ